ผมเด็กชายกิติพิษวงเรือนชื่อเล่นชื่อพอสครับ และเพื่อนของผม
สวัสดีครับ ผมเด็กชายณัฐวีพิทักษ์วาปีชื่อเล่นชื่อกำปั้นครับ
วันนี้ผมและคุณกำปั้นจะพาทุกคนไปดูการประดิษฐ์กระทงของห้อง จี สามทับสิบกันเลยนะคะ ไปกันเลย
หนึ่ง ฐานกระทงทำจากขนมปัง สอง กลีบกระทง สาม กาวทีโอเวสำหรับติดกลีบกระทง
พร้อมแล้วเรามาประดิษฐ์กระทงกันเลยครับ นี่ นี่กลีบกระทงใช่ไหม เรามาดูวิธีทำกันเลยครับ หนึ่งนำกาวมา มาทาที่ มาทาที่กลีบกระทงครับ สองนำกลีบกระทงมาติดกับ ฐานขนมปัง เมื่อเราติดกลีบกระทงแล้ว เราก็ติดกลีบกระทงให้รอบๆฐานขนมปังกันเลยนะครับ
เราไปดูเพื่อนๆทำกระทงกันไหม
ไปสิ
ไปกันเลย
ไปเลย
โอ้ ของเล่นสวยมากเลยแล้วทำยังไงหรอสวยจังเอากี่อันนี้ห้ากันแปะ อ๋อ ยี่มากระทงอย่างเงี้ยทำยังไงหรอก็ทำการมันติดตรงนี้แล้วก็เอาไปแปะที่ขนมปังให้รอบๆอ๋อ โอ้ของโปเกสสวยจัง โอ้ของไทยเราก็สวย ว้าวของเอสสวยมาก
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
คุณพอสวยจังเลยอ่ะพอทำได้ไงอ่ะ
อ๋อ แค่เอากาวมาติดที่กลีบกระทงแล้วก็ติดให้รอบๆสองชั้น เราต้องทำกระทงเพื่อไปขอขมาพระแม่คงคา เพราะเราเอาน้ำไปอุปโภคและบริโภค และใช้น้ำ และเพื่อนๆอย่าลืมรักษาประเพณีไทยไว้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนๆห้องอื่นทำกระทงกันนะครับ
ไปกันเลย
ไปกันเลย ครับ และเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
สวัสดีค่ะทุกคนหนูชื่อเด็กหญิงพิชยาศรีมานุกูลนะคะ วันนี้หนูจะพาเพื่อนเพื่อนปีสามชั้นสิบเอ็ดมาประดิษฐ์กระทงกันนะคะเชิญได้เลยค่ะ ก็ต้องเอากลีบกระทงมาทากระทงนี้ก่อนนะคะ ให้ได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดไว้ไปที่ ไปที่ขนมปังเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ กว่ามันจะได้
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นอง วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระ